เอาไป
พระพี่นาง พระพี่นาง
แกเป็นใคร
เจ้าป้า
แกเป็นใคร มังโป มังโปลูก มังโปอยู่ไหนนะ มังโป อ้าว มังโปลูก หาแม่มาลูกมามานี่มา โอ้ยไปเล่นที่ไหนมาเนี่ยลูกทูลหัวแม่ มึง เลย เอ๊ หาแม่กล่อมนะลูก แม่กล่อมมา มังโป ลูก มังโป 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 เห็นมังโปไหม เห็นมังโปไหม มังโปไปเล่นอยู่ไหน ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ มานอนเล่นอยู่นี่เองลูกมังโปมานี่มาลูกมา อย่ามายุ่ง อย่าเข้ามานะ
เจ้าป้า
มังโปลูกมานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะลูก นู่นนู่นเห็นไหมนู่น บัลลังก์ที่ลูกอยากนั่ง ไปลูก มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยแล้ว เอาลูกฉันขึ้นไปบนบัลลังก์เลย นั่งเลยลูก นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ นั่งไว้ ทำความเคารพสิ ลูกฉันนั่งบัลลังก์แล้วไม่เห็นเหรอ ลูก มังโป ลูกจะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะลูกนะ เห็นไหม เห็นไหม ลูกต้องนั่งอย่างสง่าผ่าเผย เพราะลูกเป็นเจ้าตองอู ลูกเป็นลูกของแม่